สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับเหมียว Meowsstories นะคะ วันนี้เหมียวจะมารีวิวขนมเปี๊ยะไส้เค็มนะคะเหมียวเพิ่งไปสั่งมาเหมียวไปเจอในเพจอาหารไทยนะคะ
นี่จะเป็นโพสต์ที่เหมียวไปซื้อขนมเปี๊ยะไส้ลาวามานะคะ ก็คือแค่ภาพก็น่ากินมากๆแล้วค่ะ แต่ว่าพี่เขามีขนมอย่างอื่นขายด้วยนะคะ อย่างอื่นก็จะมีแบบขนมชั้นอะไรเงี้ยค่ะ ลองไปหาดูกันได้ แต่ว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้เหมียวนะคะ เหมียว ชอบมันอร่อยก็เลยมารีวิวให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description ให้นะคะ ถ้าใครสนใจ
นี่ได้มาแล้วค่ะ แก๊ปเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวสั่งมาสองสองแบบนะคะ ก็จะเป็น ไส้ลาวาเหมือนกัน แต่อันนึงก็จะเป็นลาวาไข่เค็มอย่างเดียว แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นลาวาไข่เค็มครีมชีสนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ ว้าย ถุงขาดเลย ไม่เป็นไร แกะจากด้านข้างก็ได้ ว้าว นี่นะคะ มีสองกล่องค่ะ คือแบบแพ็กเกจน่ารักมาก นี่ อันนี้จะเป็น salted egg lava นะคะ จะเป็นไข่เค็มธรรมดานะคะ มีสามชิ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วอีกอันนึงค่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบครีมชีสนะคะ มีสองกล่อง เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง อันนี้เหมียวแกะ ข้างในจะมีสามชิ้นนะคะ นี่ คือแบบถุงน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรา อันนี้จะเป็นไส้ ไข่เค็มธรรมดานะคะ แล้วอีกอันนึง อันนี้เป็นครีมชีสนะคะ คือถุงน่ารักมากเลย น้องเหมียว เดี๋ยวเรามาลองชิมไข่เค็มธรรมดาก่อนนะคะ อืม กลิ่นก็ค่อนข้างหอมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตามันเป็นยังไง นี่ อย่างเงี้ย ทำไมมันแสงอย่างงี้ นี่ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ เดี๋ยวดูไส้ในค่ะ ว้าว อุ้ย ดูดิ ไหลเป็นลาวาเลยอ่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อน อืม อร่อยมากๆอ่ะทุกคน สมกับการรอคอยมาเป็นเดือนๆ คือแบบ ร้านนี้จะสั่งทีไรคือของหมดทุกทีนะคะ สั่งแทบจะไม่ทัน แล้ววันนี้ครั้งนี้คือแบบบุญมากแม่ อืม ดูดิ ไส้เยอะมาก อร่อยอ่ะ เดี๋ยวมาชิมอีกอันนึงกันนะคะ อันนี้จะเป็นแบบไส้เค็ม ครีมชีส นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูข้างในกันค่ะ อุ้ย ตื่นเต้นอ่ะ ดูดิ อุ้ย ลาวามาก จะกินยังไงเนี่ย อืม นี่นะคะทุกคน มันจะมีครีมชีสตรงนี้ ขาวๆเห็นไหมคะ ก็จะเพิ่มความอร่อยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง กินลาวาไม่เลอะไม่ใช่ลาวาเหรอคะ <laughs> คือแบบ <coughs> อร่อยมากเลยอะ ต้องไปหาตำกันนะคะ สองอันนี้ อันนี้ ไส้เค็มลาวานี้สองร้อย สองร้อยสิบห้าเปโซนะคะ มีสามชิ้น แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ไส้ ไข่เค็มลาวาครีมชีสนะคะ มีสามชิ้นเหมือนกัน แต่ว่า สองร้อยยี่สิบห้าเปโซนะคะ คือแบบ recommend มากๆเลย ให้มีร้อยให้ร้อย อร่อยมาก ต้องไปลองค่ะ
เดี๋ยวจะซูมใกล้ๆให้ดูนะคะ เป็นไส้เค็มลาวานะคะ ไส้เยอะมาก แล้วไส้แบบทะลักล้นมากค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบครีมชีสนะคะ ก็ จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ อร่อยมาก ใครที่สนใจไปหาลองชิมกันได้นะคะ คืออร่อยมากเหมียวรอมาเป็นเดือนๆเลยอะกว่าจะได้กิน คือที่ Thai หากินง่าย แต่ว่าที่นี่คือแทบจะไม่มีเลยนะคะ เคยไปหาวิธีทำแบบตาม YouTube ว่าจะทำกินเอง แต่ว่าวิธีมันยากมาก แต่คือซื้อมากินแล้วมันคุ้มมากๆเลยค่ะ คุ้มสมราคามาก ในคอมเมนต์ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย